สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสุนะคะ โชว์รูมมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรวันนี้จะมาทำการส่งมอบรถนะคะ TOYOTA YARIS คันนี้นะคะอ่ะก่อนที่เราจะส่งมอบรถนะคะ วันนี้เราจะมาถามว่าคุณลูกค้านะคะ รู้จักกับทางโชว์รูมมารวยมอเตอร์ของเราได้ยังไงนะคะ แล้วก็ความพึงพอใจนะคะในการออกรถกับบริษัทมารวยมอเตอร์ของเรานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถามความพึงพอใจของลูกค้านะคะว่ามาออกรถกับบริษัทมารวยมอเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็รู้จักกับทางบริษัทมารวยมอเตอร์ของเราได้ยังไงนะคะ สวัสดีพี่หลงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็พี่หลงรู้จักกับทางบริษัทมารวยมอเตอร์ของเราได้ยังไงคะ
มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ
มีเพื่อนแนะนำมาเนาะ
คนแถวบ้านหนูมันเยอะที่ร้านมารวย
โอเคค่ะ
แล้วเขาก็แนะนำให้มาที่นี่
อ๋อ อ่ารถของเรานะคะ
ค่ะ
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวยค่ะ และพนักงานต้อนรับดีค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ให้ความพึงพอใจดี
ดีนะคะ เอกสารเป็นยังไงบ้างคะ เซลล์ที่นี่บริการดีไหมเอ่ยพูดจาเพราะไหมคะ
พูดจาเพราะค่ะ รวดเร็วทันใจค่ะ
โอเคค่ะ ก็อ่าคันนี้เป็นคันแรกของพี่หลงเนาะ ถ้าเกิดว่ามีญาติพี่น้องนะคะ
ค่ะ
หรือว่าคนรู้จักนะคะ อยากจะออกรถ จะถามพี่หลงว่าจะแนะนำมาที่นี่ไหมคะ
แนะนำมาค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็น เป็นศูนย์รวมรถยี่ห้อดีแล้วก็ดัง แล้วใครๆก็รู้จัก
โอเค โอเค
ถ้ามีญารถเยอะใช่ค่ะ
รถเยอะใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาถามความพึงพอใจของคุณลูกค้าเนาะว่าออกรถกับเราเป็นยังไงนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากออกรถนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามนะคะ หรือว่าเข้ารับชมได้ทางเพจของเราเลยก็ได้นะคะ มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองเนาะก่อนจะจบท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากเบอร์โทรไว้นิดนึงนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 สอง สี่ สี่ สอง สุค่ะ มารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรสวัสดีค่ะ